สวัสดีเพื่อนๆชาวโซล่าเซลล์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูล การใช้งานระบบโซล่าเซลล์ไฮบริดบ้านๆของผมนะครับ หลังจากที่ได้เพิ่มแผงโซล่าเซลล์เข้ามาในระบบอีก 2 แผงนะครับ ก็เป็นแผงโพลี 290 วัตต์ นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ไม่มีแดด ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับ ไม่มีแดดเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่พายุเข้านะฮะ ก็ มาดูกันว่า นะครับ ระบบ โซลาร์เซลล์ไฮบริดบ้านๆของผมในวันที่ไม่มีแดดเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหม ไฟ จะพอใช้ไหม นะครับ ครับก็ระบบก็ยัง รกๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นตาดีเพราะว่าผมก็ เคยลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะฮะ แต่วันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของ การชาร์จ ลงแบตเตอรี่ในวันที่ไม่มีแดดนะครับ ก็มาดูกันว่าวันที่ไม่มีแดดเนี่ย ระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดบ้านๆที่ผมใช้งานเนี่ย จะเป็นยังไงไฟพอใช้หรือไม่นะครับมาดูกันเนาะ มาดูของส่วนแผงอะมอร์ฟัสก่อนนะครับ แผงอะมอร์ฟัส6แผงนะฮะเป็นแผง145วัตต์ นะครับ ตอนนี้ชาร์จ ลงแบตอยู่ที่ 7.8 แอมป์นะฮะโดยประมาณนะครับราวๆนี้นะฮะ ก็ มัน มีขึ้นมีลงตามความสว่างของท้องฟ้านะครับเพราะว่ามันมีเมฆแต่เมฆเดี๋ยวเมฆบางเมฆหนานะครับกระแสก็จะมีขึ้นมีลงอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นวัตต์นะฮะอยู่ที่ประมาณ400วัตต์นะครับ400กว่าวัตต์นะฮะอันนี้คือไม่มีแดดนะฮะไม่มีแดด นะครับ ถ้ามีแดดก็ได้อยู่ประมาณ 500-600 นะครับสำหรับอมอฟัส6แผงนะฮะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตาม สภาวะแสงของ ท้องฟ้านะครับ ประมาณนี้ นะครับ ในส่วนชุดนี้นะฮะ MPPT ชุดนี้จะชาร์จ เฉพาะแบตน้ำอย่างเดียวนะครับแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ48โวลต์แบตน้ำแบตมือ2นะฮะ ในส่วนของแผงโพลี2แผงที่เพิ่มเข้ามาในระบบที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับก็จะใช้ MPPT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว MPPT ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไว้ทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง MPPT ตัวนี้เป็น MPPT 30 แอมป์นะครับได้ถึงระบบ 48 โวลต์นะฮะ12 ถึง 48 ใช้ชาร์จได้ถึง 48 โวลต์อันนี้ผมใช้ชาร์จแบตลิเธียมอยู่นะครับ ก็ MPPT ตัวเนี้ยนะฮะเดี๋ยวขอเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ แอดมินต้นนะฮะแอดมินต้นในกลุ่มโซลาร์เซลล์ เพื่อการใช้งานด้วยตัวคุณเองนะครับก็แอดมินต้นใช้ Facebook ว่าคนไม่เอาถ่านนะครับ ตอนแรกมันมีปัญหาในส่วนของหน้าจอนะฮะหน้าจอไลน์ นะครับหน้าจอคือตัวเลขในไลน์มองไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเขาก็ให้ผมมาซ่อมนะครับในช่วงแรกเนี่ยที่ผมตรวจเช็คแล้วผมไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ก็เลยแจ้งว่าซ่อมไม่ได้เขาก็ยกให้นะฮะ ก็บอกว่ายกให้ไปเลยเอาไปวิจัยดู นะครับ พอมาทีหลังเนี่ยผมมานั่ง หาข้อมูลคือมานั่ง มีเวลาว่างก็มานั่งลองซ่อมมันนะครับจนสามารถซ่อมได้นะฮะสามารถซ่อมให้กลับมาใช้งานได้ก็เลยติดต่อแอดมิน ต้นกลับไปใหม่ว่าตอนนี้ผมซ่อมได้แล้วแต่ ผมก็อยากจะขอซื้อไว้ใช้งาน นะฮะก็คือขอซื้อเอาไว้ใช้งานเองเลยนะครับในเมื่อซ่อมได้แล้วนะฮะ แอดมินบอกว่ายกให้ไปเลยนะครับก็ยกให้ไว้ใช้งานเลยไม่ต้องจ่ายก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแอดมินต้นไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ยก MPPT ตัวนี้มาให้ไว้ใช้งานนะฮะก็ขนาด30แอมป์นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะฮะว่า มันเจ๋งยังไงนะฮะ MPPT ตัวนี้นะครับ ถึงจะเป็นของจีนแต่เจ๋งมากๆเหมาะที่จะใช้กับแบตลิเธียมนะฮะเหมาะยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ทีนี้มาดูกระแสชาร์จของแผงโพลี290 วัตต์2แผงนะครับแผงมือ2นะครับตอนนี้ชาร์จได้อยู่ที่1แอมป์เท่านั้นเองนะฮะ65 วัตต์นะครับอันนี้กระแสไม่ขออภัยกระแสตัวนี้เป็นกระแสจากแผงนะครับ 1.1 แอมป์แต่กระแสชาร์จมันอาจจะ boost ขึ้นอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเอาคลิปแอมป์มาคลองให้ดูดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ เพราะว่ากระแสตรงหน้าจอเนี่ยมันแสดงกระแสของแผงนะฮะส่วนกระแสชาร์จเราต้องวัดเอาเองนะครับ อันนี้เป็นกระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จ 1.8 แอมป์นะฮะ อันนี้กระแสจากแผงนะฮะอยู่ที่ประมาณ1แอมป์นะครับ นี่นะครับ จอดับไปแล้วนะฮะ พอดีผมตั้งออโต้ไว้วัดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็บูตกระแสขึ้นมาพอสมควรนะฮะ ในส่วนของแผงมือสองเนี่ย ในวันที่มีแดดนะครับ วันที่มีแดดมันจะชาร์จได้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ250วัตต์เท่านั้นเองนะครับก็ซื้อแผงมือสองต้องดูให้ดีนะครับ เราไม่ต้องไปช็อตวัดกระแสนะฮะ คือ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องช็อตวัดคือช็อตวัดกระแสเนี่ยเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งว่าแผงยังจ่ายกระแสได้นะครับแต่ว่าไอ้กระแสที่ออกมาเนี่ยบางครั้งมันไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าแผงตัวนั้นยังมี ประสิทธิภาพ 100% หรือเปล่านะฮะส่วนที่เราจะต้องดูเลยก็คือ แรงดัน VOC ของแผงนะครับดูจาก nameplate ของแผงว่า VOC ของแผงเนี่ยมันกี่โวลต์นะฮะแล้วเราก็วัดดูนะครับถ้า VOC ของแผง ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ต่ำกว่าสเปคสัก 2-3 โวลต์เนี่ยโอเคอยู่แต่ว่าถ้าต่ำกว่าสเปค 7-8 โวลต์อย่างเงี้ยท่านไม่ต้องเอามาเลยเพราะวัตต์หายไปเยอะมากนะครับอย่างตัวเนี้ยแผงที่ผมซื้อมาเนี่ย VOC ต่ำกว่าสเปคเกือบ10 โวลต์นะครับวัตต์หายไปเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็แนะนำกันไว้นะฮะ นะครับตัวนี้ก็ชาร์จแบตลิเธียมชุดนี้นะฮะ48 โวลต์ 20 แอมป์ มันก็เพียงพอนะฮะวันหนึ่งก็ชาร์จได้เต็มเลยนะครับตอนแดดดีๆเนี่ยมันชาร์จได้ประมาณ4คือกระแสจากแผงเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 แอมป์นะฮะก็ชาร์จลงแบตประมาณ5 แอมป์กว่า นะครับก็ประมาณสัก ครึ่งวันก็เต็มแล้วเพราะว่าแบตมัน20 แอมป์นะครับ แบตมันแค่20 แอมป์นะฮะประมาณสักครึ่งวันกว่าๆก็เต็มแล้วนะฮะ แต่ในวันที่ ไม่มีแดดเนี่ยนะครับ ก็1วันก็จะชาร์จได้พอดีนะฮะ ก็จะเกือบเกือบเต็มนะครับ ทีนี้มาพูดถึงระบบไฮบริดนะครับระบบ ไฮบริด ไฮบริด ในส่วนของไฮบริด AC หลายๆท่านก็ พอจะทราบว่ามันทำงานยังไงนะครับระบบไฮบริด AC ก็คือเมื่อแบตหมดนะฮะระบบก็จะสลับไปใช้ไฟบ้านนะครับเมื่อชาร์จแบตมีไฟอินเวอร์เตอร์ทำงานระบบก็ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์อย่างตอนเนี้ย นะครับ ระบบของผมเนี่ยก็ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ว่าถ้าผมใช้ไฟจนแบตหมดอินเวอร์เตอร์ตัดนะฮะ นะครับตอนนี้ ระบบ ATS ก็สลับไปใช้ไฟบ้านอันนี้เป็นระบบไฮบริด AC นะครับไฮบริดบ้านๆไฮบริด AC นะฮะอันนี้เป็น ATS นะครับ แต่ว่าถ้าแผงชาร์จแบตจนถึงระดับหนึ่งอินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานนะฮะจริงๆมาทำงานอัตโนมัตินะฮะ ถ้าแผงชาร์จแบต แรงดันถึงตามที่ กำหนดไว้นะฮะกลับมาทำงานนะครับ ATS ก็สลับ ไปใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้คือระบบไฮบริด AC นะครับ ทีนี้ระบบไฮบริด DC นะครับไฮบริด DC หรือระบบไฮบริดที่เราเรียกว่า บายพาสไฟจากแผงไปใช้ก่อน นะครับ บายพาสไฟจากแผงไปใช้ก่อน ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอินเวอร์เตอร์ ที่เป็นระบบ off grid เนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จเนี่ย นะครับมันใช้ไฟจากแผงเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ มันใช้ไฟจากแผงเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะถ้าแผงโซลาร์เซลล์สามารถผลิตไฟได้พอหรือว่าผลิตได้เหลือนะครับ อินเวอร์เตอร์ ก็จะดึงไฟจากแผงไปใช้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นระบบ off grid แบตเตอรี่ที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ แบบความถี่สูง switching อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงว่าจะเป็นระบบ 12 24 หรือ 48 หลักการมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ ก็เห็นเพื่อนๆบางท่านนะครับเอาไฟ ที่ออกจาก charger เนี่ยไปต่อเข้าที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับก็คือต่อไฟจากตรงเนี้ย ที่ออกจาก charger วิ่งไปเข้าที่ อินเวอร์เตอร์เลยแล้วบอกว่า มันจะได้ดึงไฟจากแผงก่อนนะครับจริงๆก็เข้าใจไม่ถูกนะฮะ คือเข้าใจไม่ค่อยถูกต้อง คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ไปเข้าตรงไหนก็ได้ของแบตเตอรี่นะฮะท่านจะวิ่งไปเข้าที่แบตเตอรี่โดยตรงเลยก็ได้ หรือเอาไปเข้าที่อินเวอร์เตอร์เลยก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดหลักการอะไรแต่ว่าในความเข้าใจของเพื่อนสมาชิกอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยมันเข้าอินเวอร์เตอร์ก่อนมันต้องดึงก่อนแต่จริงๆแล้ว มันเข้าตรงไหนมันก็ดึงไฟจาก charger ก่อนอยู่แล้วดึงไฟจากแผงก่อนอยู่แล้วนะครับ สำหรับระบบไฮบริด DC นะฮะดึงจากแผงก่อนอยู่แล้วเพราะว่า ตามหลักการเนี่ย นะครับ ไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเมื่อผ่าน charger แล้วนะครับ แรงดันมันต้องสูงกว่าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแรงดันมันต่ำกว่าแบตเตอรี่มันจะชาร์จแบตไม่เข้านะฮะแรงดันมันต้องสูงกว่าแบตเตอรี่เมื่อแรงดันมันสูงกว่านะครับ ตามกฎของโอห์มแล้วนะฮะโหลดจะดึงใช้งานนะครับ โหลดที่จะดึงไฟไปใช้นะมันจะดึงไฟจากแหล่งจ่ายไฟที่สูงกว่านะครับ แหล่งจ่ายไฟที่สูงกว่าคืออะไรก็คือ charger ใช่ไหมฮะมันสูงกว่ามันก็ดึงจาก charger ไปใช้งานโดยตรงนะครับในส่วนที่เหลือไปไหนในส่วนที่เหลือ charger ก็จะชาร์จลงแบต นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูแบบชัดเจนเลยนะฮะ ให้ดูตรงนี้นะฮะอันนี้ charger ผมนะครับสายลงมานี่นะครับเข้านี่นะฮะชาร์จลงแบตตรงนี้นะครับผมไม่ได้ต่อไปที่หลังอินเวอร์เตอร์ก่อนนะฮะผมต่อตรงนี้เลยนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ อันนี้กระแสอยู่ที่ประมาณ9แอมป์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแน่นอนนะกระแสเพราะว่ามันมีช่วงที่เดี๋ยวท้องฟ้าสว่างเดี๋ยวท้องฟ้ามืดนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 9.6 นะครับ อินเวอร์เตอร์ดึงอยู่ที่ 1.2 นะครับตอนนี้อินเวอร์เตอร์ใช้งานอยู่ที่ 1.2 1.3 แอมป์นะฮะประมาณ 1.3 แอมป์ นะครับกระแสอยู่ที่ 9.6 ส่วนที่เหลือลงแบตอยู่ที่ 7.7 นะฮะ 9.6 จาก charger เนี่ยอินเวอร์เตอร์ดึงไปใช้งานอยู่ที่ 1.3 แอมป์นะครับ เหลือลงแบตเตอรี่ 7.7 แอมป์นะฮะตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ไม่ได้ดึงแบตเลยนะครับไม่ได้ดึงแบตเตอรี่เลย เพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์ ผลิตไฟได้เพียงพอตอนนี้นะครับผลิตได้อยู่ 9 แอมป์ นะครับอินเวอร์เตอร์เอาไปใช้ 1.3 แอมป์ที่เหลือลงแบตเตอรี่ล้วนๆนะฮะ อยู่ที่7 ตอนนี้แสงมาเยอะหน่อยนะฮะอยู่ที่ 8 แอมป์ตอนนี้ นะครับอันนี้คือไฟที่ลงแบต ให้เพื่อนๆดูมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันสามารถบอกสถานะเราได้นะฮะโดย ตัวเอาตัวกลางนี้นะครับมันจะมีลูกศรนะครับตอนนี้มันชี้เข้าไปหาแบตเตอรี่นะฮะลูกศรชี้เข้าไปหาแบตเตอรี่ หมายความว่าตอนเนี้ย กระแสตรงเนี้ยที่แสดงตรงเนี้ยมันชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่นะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์ไม่ได้ดึงแบตเลยนะครับดึงไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ เพราะหลักการของมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอะไรอินเวอร์เตอร์แบรนด์เนมที่เขาโฆษณาว่าบายพาสไฟจากแผงไม่ใช้ก่อนคือระบบที่เราทำบ้านๆก็เป็นอย่างนี้หลักการมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบ ดึงโหลดนะฮะ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรมันจะเปลี่ยนทิศทางเป็นชี้ออกไปทางด้านขวามือนี่นะฮะ ก็หมายความว่า ผมดึงโหลดเนี่ย เกินจากที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะมาดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมลองกดโหลดนะฮะโหลดคือตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูลูกศรนะครับลูกศรจะเปลี่ยนสถานะนะครับแล้วกระแสพอลูกศรชี้ออกเนี่ยกระแสที่ขึ้นตรงนี้คือกระแสที่แบตเตอรี่ถูกดึงไปใช้งานนะฮะ เห็นไหมครับลูกศรมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็ชี้ออกนะครับกระแสอยู่ประมาณ1แอมป์กว่าๆหมายความว่า แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไม่พอแอมป์กว่าๆเนี่ยนะครับผลิตไม่เพียงพอที่อินเวอร์เตอร์ดึงไปใช้งาน อินเวอร์เตอร์เลยมาดึงแบตไปแอมป์กว่าๆนะครับเลยมาดึงแบตเตอรี่ไป1แอมป์กว่าๆนะฮะ นี่นะครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้อยู่ที่ประมาณ8แอมป์นะครับ แต่ตอนผมดึงโหลดเนี่ยประมาณ10กว่าแอมป์นะฮะ นะครับโหลดประมาณ10แอมป์นะครับ โซลาร์เซลล์ผลิตได้8นะฮะที่เหลือดึงแบตนะฮะประมาณแอมป์กว่า ดึงแบตประมาณ 2.5 แอมป์นะครับแต่ว่าพอผม เลิกใช้โหลดนะครับ ไม่มีการอินเวอร์เตอร์ไม่มีการดึงกระแสนะฮะ แผงก็จะกลับมาชาร์จเข้าแบตเหมือนเดิมนะฮะลูกศรก็จะชี้เข้า อันนี้เป็นระบบไฮบริด DC นะครับ ตามหลักการมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆนะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วระบบโซลาร์เซลล์ที่เราทำเองก็เป็นแบบนี้นะครับคือใช้ไฟจากแผงเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านมีแผงเยอะๆ ท่านก็สามารถใช้ไฟได้เยอะนะครับโดยที่มันไม่ดึงแบต นะครับตอนนี้ผมมีแผงไม่เยอะนะฮะผมก็ใช้ไฟได้อยู่ถ้าเป็นตอนนี้ใช้อยู่ประมาณสัก 200-300 วัตต์เนี่ย มันก็ไม่ดึงแบตเตอรี่เลยเพราะว่าโซลาร์เซลล์ผลิตได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย300 กว่าวัตต์เนี่ยนะครับถ้าผมใช้ไฟไม่เกินนี้นะครับไม่เกิน370 วัตต์เนี่ย มันสวิงอะนะครับถ้าใช้ไฟไม่เกิน300 วัตต์ นะครับ มันก็ไม่ดึงแบตเตอรี่เลยนะฮะมันก็จะดึงแต่ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ส่วนในการใช้งานของผมนะฮะ ระบบ ไม่กลัวระบบล่มนะครับ เห็นสมาชิกหลายท่านโพสต์ว่าวันนี้ ไม่มีแดดฝนตก ของท่านใดไฟไม่พอใช้บ้างท่านใด ระบบล่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับระบบของผมไม่กลัว ระบบล่มนะฮะไม่มีแดด แบตหมดมันก็สลับไปใช้ไฟบ้านนะครับพอมีแดด ชาร์จแบต ได้ระดับหนึ่งมันก็สลับมาใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะฮะไฟจากอินเวอร์เตอร์ไฟจากระบบโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นไม่กลัวระบบล่มนะครับนอกจากว่าแบตหมดแล้วไฟฟ้าดับนั่นแหละล่มแน่นอน แต่ว่าถ้าแบตหมด ไฟฟ้าไม่ดับสักอย่างเดียวยังไงระบบผมก็ไม่ล่มนะฮะยังมีไฟใช้ตลอดนะครับเพราะว่ามันมี ไฮบริด AC นะครับ ถ้าเราทำไฮบริด AC ไว้ไม่ต้องกลัวว่าระบบจะล่มนะฮะ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานของผมก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใช้ไฟจาก ระบบโซลาร์เซลล์อยู่ถึงแม้ว่าไม่มีแดดผมก็ใช้นะฮะใช้ทั้งวัน แต่กลางคืนก็ใช้แค่หมดนะครับหมดแค่ไหน ATS ก็สลับไปใช้ไฟบ้านนะครับก็ ไม่กลัวฮะมันจะหมดก็หมดไปนะครับยังไงไฟบ้านไม่ดับสักอย่างผมก็มีไฟใช้นะครับ การใช้งานตอนกลางวันใช้ไม่เยอะนะฮะก็มีแค่ในส่วนของโต๊ะซ่อมนี่นะครับโต๊ะซ่อมอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ในตอนกลางวันนี้ผมใช้ไฟจากระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ คือไฟระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องซักผ้ากับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับอันนี้ผมเดินสายตัวนี้ไปนะฮะไปในส่วนของเครื่องซักผ้า นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำอัตโนมัติก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ นะครับซักผ้าก็2 วันซัก1 ครั้งนะครับส่วนในปั๊มน้ำเนี่ยปั๊มน้ำใช้ตลอดทั้งวัน นะครับปั๊มน้ำใช้ตลอดทั้งวันปั๊มน้ำกินไฟอยู่ประมาณ ร้อยกว่าวัตต์นะฮะก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ หม้อแปลง 4,000 วัตต์นะฮะ 4,000 วัตต์ ส่วนบอร์ดได้อยู่ประมาณ 3,000 วัตต์ 3,000 ถึง 6,000 วัตต์นั่นแหละแต่ผมตีว่าเอาใช้งานจริงๆเราใช้ไม่เกิน 3,000 วัตต์นะฮะ เพราะว่าถ้าเกินไปกว่านั้นเดี๋ยวมัน ก็จะมีปัญหาได้นะครับก็เลยตีว่าอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์แต่จริงๆแล้วหม้อแปลงเนี่ยน่าจะได้ถึง 5,000 วัตต์นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามา เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาอธิบายเรื่องระบบไฮบริดบายพาสไฟจากแผงไปใช้งานก่อนด้วยนะครับหลายท่านอาจจะยัง ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะในหลักการนะครับ แต่ผมจะบอกว่าถ้าท่าน ทำระบบ off grid ที่มีแบตเตอรี่ที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเนี่ยนะครับมันเป็นไฮบริดอยู่แล้วนะฮะเราจะต่อ charger เข้าตรงไหนมันก็เป็นไฮบริดนะครับไฮบริดบายพาสไฟจากแผงไปใช้ก่อนอยู่แล้วนะฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับอธิบายตรงไหนผิดไปหรือว่าพูดตรงไหนผิดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ